สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมะเตือนสติ จะมาพูดถึงเรื่องของกรรมกันอีกนะคะ วิธีแก้กรรมตามเคราะห์กรรมที่ได้รับ กรรมปวดศีรษะ เกิดจากการได้เคยทำบาปไว้ แต่ภพปางก่อน เช่น ทำร้ายสัตว์อื่นด้วยการตีหัวหรือทุบหัวปลาไว้ เพราะสัตว์ก็มีอายุขัย วิญญาณมาสิงอยู่บริเวณศีรษะแบบเดียวกับที่เราได้ทำไว้ ถ้าเป็นไมเกรนก็เพราะวิญญาณตามมาพบ โกรธที่เคยเป็นหนี้ชาติไหนไม่รู้ สิบตำลึงจะตีบริเวณศีรษะ ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่ง เรียกว่าไมเกรน วิธีแก้กรรม ทำบุญใส่บาตรด้วยอาหารหนึ่งชุด พระสะดุ้งมารสามนิ้วหรือห้านิ้ว ดอกไม้ธูปเทียน ส่งวิญญาณให้ไปเกิดบนศาลา ถ้าแก้ที่ทำกับปลาช่อน หลังจากใส่บาตรกรวดน้ำแล้วให้ปล่อยปลาช่อนหนึ่งตัวด้วย ทำให้เสร็จในวันเดียวกัน หาหมอเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ เห็นผลช้า ถ้านั่งสมาธิกรรมฐาน สติสปัฏฐานสี่ จะแก้ได้เร็วและหายขาด ที่ยังไม่หายขาด เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรชุดใหม่เข้ามาแทนที่ ก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอก ขอขมากรรมกลางแจ้ง แล้วกล่าวคำขอขมา ตามที่เขียนไว้ในวิธีแก้ด้วยการใส่บาตร กรรมปวดหลัง เกิดจากการที่เคยตีหลังหมา หรือตีตะขาบกลางหลัง วิธีแก้ก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอก ขอขมากรรมกลางแจ้งตั้งนะโมสามจบ ขอขมากรรมว่าจะใส่บาตรหนึ่งชุด พร้อมพระเงินพระทองอย่างละหนึ่งองค์ ดอกไม้ธูปเทียนขอให้ไปเกิดบนศาลา ขออโหสิกรรมให้ขาดจากกันเดี๋ยวนี้ ขอให้หายเจ็บป่วยและ ต้องกรวดน้ำทุกครั้ง หลังใส่บาตรทันที เพราะวิญญาณคอยรับอยู่ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ทำบุญใส่บาตรด้วยพระเงินพระทอง ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรคือหมาหรือตะขาบ อย่างใดอย่างหนึ่ง แก้เฉพาะอย่างห้ามให้รวม เขาจะไม่ได้รับ จะยังคงเจ็บป่วยให้แก้ทีละอย่าง ทีละครั้ง ถ้าจำได้ว่าเคยทำอะไรไว้ แต่ยังไม่มีอาการเจ็บป่วย ให้แก้ไว้ล่วงหน้าก็จะดี เพราะเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณจะได้ขึ้นไปบนศาลา ถ้าไม่แก้กรรมนี้ อาจตามมาให้ผลเราในชาตินี้อีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้า หรืออาจจะเป็นภพหน้าก็ได้ ทางช่องธรรมะเตือนสติก็ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังเพื่อเตือนสติให้ทุกท่านนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอาจจะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล แล้วแต่ท่านผู้ฟังทุกท่านจะนำไปพิจารณาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดท้ายในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมั่งมีร่ำรวยกันทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ